กับสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ พบกับตู้สิอีกแล้วกับทีมงานคายดีคายดีขี้เกียจแต่ว่ามื้อนี้
มากับ บ่าวเวียง Channel
มากับเบาเวียง
โดย
ตู้ยุงตู้ใต้ตู้กว้างแม่นเพิ่นติดภารกิจสีเข้า
แม่นเนาะ
ตู้ยังไง ก็เลยมากับอัน เบาเวียงหรือว่าตู้เวียง Channel เนาะ
โดย
ได้มามีโอกาสได้มานำกันอีกแล้วมื้อนี้ทุกคน
โดย
มื้อนี้อ่า มื้อนี้เฮาอยู่ไสมื้อนี้ตู้เวียงจะพาข่อยมาไสมื้อนี้
มาเฮือนน้องอุทัย
โอ้มาหาน้องอุทัยอีกแล้วเนาะตู้เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮือนเพิ่นก่อขึ้น
เอา
แล้วแล้วบ่เฮาก็บ่ได้มา
มาอัปเดตเนาะ
มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อัปเดตนี่กันเฮาได้หยังมาฝากเนาะ
ขนมเล็กๆน้อยๆนะ
โอ้
โดย
ขนมเนาะเล็กน้อยมาฝากยายน้องกับน้องเนาะ
แม่น
อืม จะได้เข้าไปเบิ่งเนาะตัวเนาะจะได้จังพา พี่น้องทุกคนเข้าไปเบิ่ง อัปเดตเฮือนน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดเนาะเอาเว็บให้ตู้ตัวยุงบ่อยู่จะเว็บให้ข่อยนี่เว็บเอาสบายดีทุกคนอีกเทื่อหนึงสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเบาเล่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย มากับเบาเล่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นปะ
มาตอนนี้อ่า รถรถถอกดินเนาะกำลังเอาดิน เอาดินเข้ามาเฮือนน้องอุทัยตอนนี้เนาะป้า ตอนนี้วุ่นวายกันใหญ่เลยเนาะเฮือนน้องอุทัยนะ หลายคนขนาดสบายดีตูเวียงเอ้ย
ตู้ชิดทีมงานค่ายเดเพิ่นน่ะเพิ่นมาผู้เดียวมื้อนี้เนาะ
อ้าว สบายดีตูเวียงเบาเวียง Channel เนาะ
โดย
โดย
อ่าเดี๋ยวปะเอา
อ่ะ
ดีให้รถเพิ่นไปเทดินก่อนก่อนตู้ชิด
แม่นแหละเขาเข้าบ่ได้ดอกตอนนี้ รถกำลังมาเนาะทุกคนเนาะ มาจังหวะแบบ วุ่นวายขนาดทุกคน รถสามคันเนาะหนึ่งสองแล้วก็สามคันที่สามเนาะที่เอาดินมาถอกให้ น้องอุทัยเพื่อปรับปรับหน้าดินเนาะทางในอ่ะนะ อ่าเต็มเลยทุกคนเลย วุ่นวายกันยกใหญ่เลยมื้อนี้ บ้านน้องอุทัย
สบายดี
อาจจะเข้าบ่ได้เนาะ
หลายแห้งมื้อนี้เป็นสิบเนาะยูทูบเบอร์เฮาพี่น้อง
อ่า
หลายหลาย หลายเนาะ
หลายขนาดบ้านเราเลย
หลายหลาย
อ้าวสบายดีพ่อเฒ่าเอ้ย
ไปยังโทษนะจ๊ะ อาที่ไป
จะมา อัปเดตบ้านน้องอุทัยให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะอ่าบ้าน น้องอุทัยก็ใกล้สิแล้วแล้ว สบายดีบักละ อ่าเฮือนใกล้สิแล้วเลยดีใจอยู่บ่ ดีใจบ่ อ่า ใกล้สิแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ ดินบล็อก นี่ดินบล็อกเนาะทุกคนเนาะ อืม กะแวะมา อัปเดตให้อา ทุกคนเบิ่งบ้านน้องอุทัยเนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
มีแต่ยูทูบเบอร์สิมาส่วนดินซอยน้องอุทัยพี่น้อง
สบายดีน้องอุทัย สบายดีไหมเท่า คือบ่ใส่แว่นมื้อนี้
นี่ป้า
ฮะ
ไล่เป็ดป้า
เห็นหุ่งอยู่บ่
บ่ได้เห็นบ่ได้แน่ลูกเอ้ย
ย้อมสีผมจะบ่จื่อ
เปลี่ยนสีผมได้มื้อนี้นะแม่
โดย
ปีใหม่เด้
เออปีใหม่บ่ลูก
ปีใหม่บ่จื้ออ้ายบ่ เออ <laughs> ห่านมาบัดนี้ยิ้มขึ้นเมื่อยแล้วเนาะล่ะเนาะ มีแต่มีแต่คนมาเยี่ยมมาหลินนำเนาะ เมื่อยก็อดเอาแล้วเนาะ
เมื่อยก็อดเลยลูก
<laughs> โดย
มีหมู่มีพวกก็ดีแล้วว่ะ
ใกล้สิแล้วเลยเนาะน้องเนาะ ป้ามันเกลือเป็ดเพิ่นบ่อันนี้
เกลือเป็ดจะเอาเข่าดิลูก
อืม
มากิ๊บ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 
เด้ใหญ่เลย
นี่แล้วจะมีฮะ
หำเอามาชุดก่อนน่ะยังอยู่บ่
ยังอยู่ลูกดีเด้
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่เด้
อืมหำเอามาเอาหำมาสอบหนึ่งเนาะมื้อน่ะเนาะ
ยังลายเติมค่ะ
อืมยังหลายเติบอยู่
ยังลายเติมอยู่
อืม
ไว้อีก
เอาสบายดี
ตู้สิ โดย
ยังวนไปวนมากับพ่อกันเนาะทุเนาะ
แม่นคนหลายเกินอ๋อได้ทำกับตู้คนเห็นยัง
ไอ้เท่า
เพชรเขาอยากไปหาโลด
เราไม่ตู้กับชงชิมวนแล้วเพิ่นเกลือเป็ดนี่แหละเพิ่นเนาะ
อ๋อย่านเป็ดแดนใจดินรถเนาะ
อยู่กับเป็ดเพิ่น
ทางทางไว้ตลอดบ่
เล่นออกกับแม่แล้วเนาะ
เพิ่นอยู่กับเป็ดเพิ่น
รถบ่มาแม่กะนั้นแม่ก็ปล่อย
โดยโดย
อืมใกล้สิแล้วแหละเนาะแม่เนาะ
โดยสาธุลูกเอ้ยแล้ว
ดีใจนำเด้บัดนี้ โอ้ย ฝนตกกับบ่ย่านบัดนี้นะ
โอ้ยสาธุ
ฝนตกแห้งกับบ่ย่าน ภาวนาให้แล้วก่อนฝนสิตกเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย
บ่น้ำดินเข้ามาแต่เฮิงก็แล้วนั่นแหละลูกเอ้ยของข้านดิน้นี่
โอ ค่าน้ำดินบ่แล้วเนี่ยดินบ่มาเนี่ยบ่แม่
ถ้าดินบ่แล้วลูก
อืม
ดินบ่มาแล้วก็บ่ได้ทมเพิ่นก็เพิกลายมือเติบ
โอ้ ถ้าเอาดินมาเนาะแม่เนาะ
โดย เพิ่นเอาดินมาแล้วเพิ่นมาถอกไกแม่ว่า
อืม
โอ้ยถอกพี่ว่านี่แม่บ่ได้อยู่
อ๋อบ่มีคนเบิ่งให้เนาะ
มีแต่พ่อเราบ่รู้จักซ้ำ
อ๋อ
เราว่าให้เขาถอกนี่เขาถอกนี่แหละ
โอ้ เนาะอันเนี่ยแม่เราว่าว่า เมื่อวานเนาะเพิ่นแหละแม่เฒ่าบ่อยู่แหละบ่มีคนอยู่แหละ ถอกดินอยู่นอกแหละทางในเนี่ยเข้าบ่ได้บัดนี้เนาะแม่เนาะมันราคาบัดนี้
ป้าแล้วจะถอกว่าสิก็ได้หลายโลด
อืมก็เลยเสียเวลาสิได้สะดินทั้งหน้าค่อนวานนี่
โดย
สะตัวกองทั้งหน้าเพื่อให้รถเข้าทางในได้เพราะว่าทางในมันยังเป็นยังเป็นคุมเป็นโกนอยู่นะทุกคน ก็เลยแปลงใหม่ก็เลยเสียเวลาแม่ว่าถ้า ถ้าแม่เพิ่นอยู่วานนี่อาจอาจจะแล้วเบิดแล้วอันถมดินนี่เนาะ
เมื่อวานนี้จะว่าได้หกโลจะแม่อยู่ได้แต่สี่โล
อืม ขี่รถ
แม่ก็ไปซื้อผาย
อืม
ซื้อผายมาเห็ดพันธุ์วิ่งน้ำลูก
อ๋อ ที่แม่บ่อยู่เนาะไปในเมืองไปซื้อฝ่ายเนาะ
โดย ซื้อผายไว้ผายผูกแคนเพิ่นให้ได้ลูก
โอ้
เพิ่นเห็ดขนมเบงให้เขา
ผูกแขนไผ
ผูกแคนมาบ้านน้องคือ
อืม
เขาให้เห็ดแล้วเพิ่นก็ เขาผูกแขนให้บ่ได้แม่เขายากเขาว่านดอกผูกแขนลูกเอ้ย
อ๋อ อันว่าเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกหลานเนาะแม่เนาะ
โดย
สิริมงคลวานซะ
แม่ก็เฮ็ดไปออกเพิ่นอยู่พุ่นได้ฮ้อนนะลูก
โดย ป่ะ
อันนี้ก็พอ
เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดเก้า ป้า มีแต่คนมาซอยเนาะ
มื้อนี้หมู่
สบายดี
อ้าวโดย
โดย ช่องยังช่องสาวยังอันนี้สาวทอง
สาวไล่พัน
สาวไล่
โดย
สาวไล่พาเลาะเนาะโอ้
ผักซอกน้ำเด้อ
โอ้โดยโดยผักคือกันเด้อผักคือกันได้ค่ายดีค่ายดีกับผักคือกันได้
มื้อนี้เจ้าบ่เอาขี้แกะมาบ่มื้อนี้
บ่เพราะว่าบ้านน้องยัง ยังวนกับอันนี้อยู่สาวไล่ยังวนกับดิน
เอาดินขึ้นเฮือน
แม่นคันขี้เกียจพม่าแล้วมันสิหก ให้ให้เพื่อนน้องมัน ลงข่าวที่ก่อนวานซะ
เขาทางก่อน
แม่นโดยให้มีข้อไก่ให้เฮือนแบบปกติก่อนซะเนาะ
โดยโดย
เฮาว่านั่นนั่นได้เฮาว่า
แม่มื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อน
ฮ้อนเนาะเลยเลย เอาสบายดีเด้อเลยเลย
สบายดี
มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะคนเนาะโอ้คือคืนขนาดเลย เห็นมานี่แล้วก็อุ่นใจเนาะคือสิ ได้เฮือนไว้อยู่เนาะ น้องอุทัย โอ้ยคิดฮอดทีมงานค่ายดีเด้ ทีมงานค่ายดีมาชวนนี่แล้วไว้แล้วนี่
ว่าไปพังความเราเพียงเราไปเป็น
ฟ้าบาตะวัน ฟ้าบาตะวันเห็นยังอะนะ ฟ้าบาตะวันบ่ เออ
มื้อนี้ สว่างขึ้นสว่างตอนนี้เช้านกกำลังมาสิมาให้เช้ากึ่มได้ตอนนี้นะ
อ่าน้องอุทัยพอ เห็นห้อยยิ้มแบบนี้ก็ดีใจแล้วทุกคนพี่น้องเลย เพราะง่ายๆกจากเบิดเบิดห่วงเลยว่านซะ ก็เกือบเกือบจะมีครบเบิดทุกอย่างแล้วก็ยังน้อยหนึ่งเนาะยังอีกบ่โดน อีกบ่โดนเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ผู้อยากมาซอยมีแต่ผู้อยากเข้ามาซอยเพิ่นเนาะมาซอยมาเหลือน้องอุทัยเพิ่น ไปเฒ่าไปเฒ่าเพิ่น สบายดีบ่เราสบายดี วันนี้เห็นวันนี้ก็ใกล้เริ่มจากเบิดเบิดห่วงแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ได้ครับ
ใกล้สิแล้วเลยเนาะประตูเนาะ
นี่จะรอเอาน้ำเข้ามาให้เพิ่น
อ๋อ
ตอนแรกนี่
เราเอาน้ำเข้าบ่
เอาน้ำมันมาให้มันยุบเลย
เอาเอาเอาน้ำมา เอาน้ำมาอันหดใส่ใส่ดินนะเนาะแล้วให้ยุบลง
นั่นแหละ
โอ้
เสียงเพิ่นมาบอกไว้ว่า
เอาบ่เชียงน้อยบ่
สิแม่นว่า
โอ้ ช่องใหญ่เพิ่นเนาะ ว่าได้นะ
อ่าเพิ่นมาแนะนำว่า
เลย
ให้เราดูแลซอย
เลยเลยเลย เลย
น่าซอยไม่ซอยก็ได้
เสน่ห์แรงลีน้องอุทัย
น้องน้องอุทัยหรือว่าสาวอุทัยนี่เนาะมีแต่คนหักคนแพงเนาะประตูเนาะ
ชมซื่อและอุทัย
มันกับคนก็น่าฮักนะ โอ้ดินนี่คักหลายมันก็เป็นทรายเนาะ
โดย มันสิบ่แม่นเพศดินดากเนาะแบบนี้เนาะ
สบายดีเด้อ
โดยเอาสบายดีโดยช่องไหนเนาะนี่เนาะ
ช่องสาวบุญตาชาแนล
สาวบุญตาชาแนลเนาะ โอ้โดย คือกันเด้อคือกันเด้อ
โดยหากระเตกเตกเต็ง
โอ้โดยโดย ดินแบบนี้นี่ เวลามันเวลามันถึงหน้ามันสิแจบลงเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เป็นดินทรายเนาะ
แบบว่ามันโบแมนชาติเป็นดินเหนียวดินดากเนาะ อืม
จบแล้วดีกว่าเฮาไปซื้อดินทรายร้อนๆมันราคามันแพง
อืม
โอ้บ่าวที่หาก็เห็นเรามาเรามาเที่ยว
บ่าวลาวนี่บ่
ผู้ผู้ผู้เชียร์
อ๋อบ่าวตะวันน่ะบ่ โอ้
คนเนาะ
ตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวกว้าง
ขอรับไปก่อนมันนี้กล่าวสวัสดี
อ่าตุชิดจี
เอาหน่อยหนึ่งวะอาจารย์ไงที่
ได้มาส่วนนะ ซอยน้องอุทัยเนาะจากบาทสองบาทสามบาทสี่บาทเลยก็ได้
อันนี้อยู่ทางเทิงนี่เออโอเค อ่าทาง ตู้ชิดทีมงานค่ายดี
น้องอุทัยต่อว่าหน่อยนึง
บ่
ส่วนยังอยู่เด้อพ่นน่ะ
เอาเตอ
เพิ่นว่าอยากแบบกัดเขียวใช้น้ำตุชิดเลยโอ้อดใจบ่ได้
แมนแมนเอาจัดไป
จัดไปตัว
อย่าให้เชียร์ได้เข้ามาได้เนาะ เลย
มันสิเสียทีมงานค่ายดีได้ตัว
แมนมื้อนี้เฮาอุตส่าห์ตั้งหน้ามาผู้เดียวเนาะ
แม่นแล้ว
โดย
ข่อยเห็นเวียกใหญ่สิโอ้ยคิดฮอดทีมงานข่อยเด้ว่ะ
อืมคือสีแบบคึกคักเนาะทีมงานเจ้าเนาะ
ข่อยฮู้สิข่อยเอาทีมงานค่ายดีขึ้นกระบะรถข่อยมาแล้วกระบะเอาคือมาแล้วตัว
แม่น โดยโดยโดย
เออ อ้าวโทษขัดของหูกองดินใหญ่ไปเนี่ยตัวเอ้ย
บ่
เออ
อ่าเตอเนาะ
แมน แช่ตู้ตะวันไปได้ ไปไปเล่าขึ้นมาไปป้าเล่าบาทนี่
เราสองยกแต่ตู้ตะวันเรา
ป้า
สต็อปก่อนเหรอ เลย ป้าแต่พี่น้องไงถืออากาศมันก็สงัดเนาะบ่ค่อยมีลม มันโดดฮ้อน อ่าแต่ อ่ะน้องอุทัยก็เมื่อยเลย
โอ้ยเขาถอกไก่โพดน้องไทยรถหนึ่งนาทีเชิงนี่นี่เอาขึ้นนี่
อ่าแต่พี่น้องไงครับ
เฮ้ย
ฮ้อน
มาให้คอยแวบไปเนี่ยต่อไปกะสิชวนก็เนาะเลยกะ
อ่ะอ่า แม่น
มีกล้องขอบใจเบิดทุกคนเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมมาเนาะ
โดย
แวบ แช่นะ
ง่ายแล้ว
ยิ้มแน่ กลับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่า มาบัดนี้กะ อ่าน้องอุทัยก็ยิ้มใส่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นท่วง โอ้ยเฮ็ดทรงผมใหม่ว่ะอ้ายจนบ่จื้อว่ะบ่จื้ออ้ายอ้ายเฮ็ดสีผมใหม่เพิ่นว่า ก็เห็นรอยยิ้มน้องแล้วถึงอ่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วก็น้องชายเนาะแล้วก็น้องอุทัยเห็นรอยยิ้มเพิ่นแล้วก็ ก็ก็เริ่มเริ่มอ่าเริ่มอ่า เขาเอิ้นอิหยัง ก็ใครแน่ก็เริ่มอยาก เศร้าเป็นห่วงได้แต่น้อยนึงเนาะเพราะว่าการจะใกล้สิมีอ่าสมบูรณ์ใกล้สิสมบูรณ์ใกล้สิครบเบิดทุกอย่างแล้วเพราะว่ามีช่องใหญ่ หลายๆช่องบ่จักว่าช่องน้อยช่องใหญ่แล้วก็หนึ่งในนั้นก็ทีมงานคายเดเฮาเนาะคอยมาอ่า อ่าอัปเดตให้ตลอดแล้วก็คอยมาช่วยเหลือตลอดเนาะ ก็สิเห็นรอยยิ้มน้องแล้วก็สบายใจเนาะ อาจจะหมดห่วงเลยเนาะใกล้แล้วนะ ขาดเรือยังกะขาดเรือใกล้กะเกือบว่ายังบ่หลายปานใดเนาะแต่กะยังบ่คงที่ปานใดเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่คงที่ปานใดมี ยังอ่าเอาดินเข้าไปในอันในเฮือนแล้วก็ ให้ดินเพียงแล้วก็จังก่ออีกเนาะแล้วก็ทาสีทาหยังใส่ประตูประตูเนาะก็ยังยังหลายเติบอยู่แต่ก็ยังอีกบ่โดนดอกเนาะหวังว่าอีกบ่โดนดอก เอา มาฮอดนี้ตุชิตก็จะได้ปิดกล้องเนาะเพราะว่าวุ่นวายหลายทุกคน วุ่นวายคึกคืนนะว่าสันซาคนมีแต่ มีแต่ผู้มาซอยน้องอุทัยเพิ่นเนาะซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าซอยครอบครัวเพิ่น เนาะ สุดท้ายท้ายสุดกะ ตุชิตก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องทีมงานคายเดคายเดเนาะเบิดทุกทุกคนขอให้ทุกคนน่ะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะปีใหม่สงกรานต์ก็จะมาฮอดแล้วอ่ะ ขอให้ทุกคนสมหวังกับอ่าสิ่งที่ปรารถนาและความคิดไว้เนาะทุกคนเนาะ และก็ขอให้ทุกคนมีสติเด้อในการขับรถขี่รถปีใหม่นี่เนาะ สุดท้ายท้ายสุดตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ